อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิ อันตมายังพุทธัสสะภะคะวะโตบุปกนมกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ลำดับต่อไปจะได้ อ่าน เนื้อหามงคลสูตรเนาะว่าด้วยหมวดทานเป็นต้น15ทานการให้ ขยายความมงคลข้อ15ทานการให้ทาน เป็นอุดมมงคล ทานนั้นมีทั้งอามิสทาน ธรรมและธรรมทาน การให้สิ่งของด้วยเจตนาที่จะให้เป็นประโยชน์แก่ผู้รับ ชื่อว่าทาน ส่วนวัตถุที่ให้ทานท่านแสดงไว้4อย่าง ก็มีคืออาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและ ยารักษาโรค แสดงไว้10อย่างก็มีคือ ข้าวน้ำผ้า ยานพาหนะ ดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ที่นั่งที่นอนและประทีปดวงไฟ การให้ทานนั้นเป็นการสละความตระหนี่ความหวงแหนออกจากใจ ของที่นำมาให้ทานนั้นนอกจากจะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับแล้วยังควรเป็นของที่หามาได้โดยสุจริตชอบธรรม มิได้ลักขโมยหรือฉ้อโกงเบียดเบียนเอามา ทานที่จะมีผลมากย่อมต้องประกอบไปด้วย 1. เจตนาที่ดีทั้งเวลาก่อนให้กำลังให้และให้แล้วก็ยินดีไม่เสียดาย 2. ของที่นำมาให้ทานต้องเป็นของที่หามาได้โดยชอบธรรม เช่น ซื้อหามาด้วยเงินทองที่หามาได้ด้วยความสุจริต ไม่ใช่หามาด้วยความไม่ชอบธรรมเช่นฆ่าสัตว์เอามาให้ทาน หรือลักทรัพย์เขามาฉ้อโกงเขามาให้ทานเป็นต้น 3. ผู้ให้ก็มีศีลผู้รับก็มีศีล สำหรับผู้ให้ทานย่อมได้รับอานิสงส์5ประการคือ 1. เป็นที่รักของชนเป็นอันมาก 2. สัตบุรุษผู้สงบมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ย่อมคบหาผู้ให้ทาน 3. กิตติศัพท์อันงามของผู้ให้ทานย่อมขจรไปขจรกระจายไป 4. ผู้ให้ทานย่อมไม่ ห่างเหินจากธรรมของคฤหัสถ์มีคือศีลห้า 5. ผู้ให้ทานตายแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ส่วนการให้ธรรม เป็นเลิศกว่าการให้อย่างอื่น หากว่าการแสดงธรรมนั้นมุ่งประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้ฟัง และธรรมนั้นเป็นธรรมที่พระผู้มีพระเจ้าประกาศไว้ดีแล้ว ว่าเป็นนิยานิกธรรม คือธรรมที่นำสัตว์ออกจากทุกข์หรือนำสุขมาให้ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ด้วยนี้การให้ทานจึงเป็นอุดมมงคล ด้วยเหตุนี้เนี่ย พระผู้มีพระภาคตรัสแก่เทวดาที่ทูลถามปัญหาใน กิน ทัทกสูตร สังยุตตนิกายสักการวรรค ข้อ138ว่า บุคคลให้อาหารชื่อให้กำลังบุคคลให้ซื้อ ให้ผ้าชื่อว่าให้วรรณะผิวพรรณ ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข ให้ประทีปดวงไฟชื่อว่าให้ดวงตา ให้ที่พักอาศัยชื่อว่าให้ทุกอย่าง คือให้ทั้งกำลัง วรรณะผิวพรรณความสุขและดวงตา ส่วนผู้ที่สอนชื่อว่าให้อมฤตธรรม คือธรรมที่ไม่ตายเหมือนดังที่พระบรมศาสดาทรงพร่ำสอนธรรมแก่บรรดาสาวกทั้งหลายอันเป็นเหตุให้สาวกทั้งหลายได้บรรลุ อมฤตธรรมคือนิพพานนับจำนวนไม่ได้ เพราะฉะนั้นธรรมทานจึงชนะการให้ทั้งปวง16การประพฤติธรรม ขยายความมงคลข้อที่16การประพฤติธรรมเป็นมงคล การประพฤติธรรมคือการประพฤติดีประพฤติชอบทางกายทางวาจาใจ อันได้แก่ ประพฤติอยู่ในกุศลกรรมบท10ประการ คือสุจริตกรรม10ประการคือ งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ทั้งด้วยตนเองและใช้ให้ผู้อื่นฆ่า งดเว้นจากการถือเอาของที่เจ้าของไม่อนุญาต งดจากการประพฤติประเวณี งดจากการพูดเท็จ งดจากการพูดส่อเสียด งดจากการพูดคำหยาบงดจากการพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ ไม่คิดเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตน ไม่คิดปฏิบัติปองร้ายผู้อื่น มีความเห็นถูกไม่เห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ คือมีความเห็นว่ามารดาบิดามีคุณนรกสวรรค์มีจริงเป็นต้น การประพฤติกุศลกรรมบท10ประการนี้จัดเป็นอุดมมงคลเพราะเป็นปัจจัยให้บรรลุมรรคผลนิพพานในชาตินี้หรือชาติหน้า เป็นปัจจัยให้เกิดแต่ในสุคติโลกสวรรค์เท่านั้นหากยังไม่ปรินิพพานไปเสียก่อน ด้วยเหตุนี้การประพฤติธรรมจึงเป็นอุดมมงคล การสงเคราะห์ญาติ นะข้อที่17ขยายความ มงคลข้อที่17การสงเคราะห์ญาติเป็นอุดมมงคล ญาติคือผู้เกี่ยวข้องผูกพันกับเราทั้งทางบิดามารดา เมื่อเวลามีทุกข์เดือดร้อนเราสามารถจะสงเคราะห์เขาด้วยอามิสมีข้าวของเงินทองเสื้อผ้าเครื่องใช้ต่างๆเป็นต้น หรือสงเคราะห์ด้วยธรรมให้เขาเชื่อกรรมและผลของกรรม หรือแนะนำให้เขาได้บำเพ็ญกุศลคือทานศีลภาวนา ฟังพระธรรมเทศนาอันจะทำให้เขาเข้าใจความเป็นไปของชีวิตว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เขาทำกรรมอย่างใดย่อมได้รับผลอย่างนั้น อันจะช่วยให้เขา บรรเทาความทุกข์โศกลงได้บ้าง การสงเคราะห์ญาติจึงเป็นอุดมมงคล เจริญพร ต่อไปก็จะเป็นการ นั่งสมาธิ ปุญญภาคัง สัพพสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญบารมี สัตว์ทั้งหลายที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลายที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเทอญ เจริญพร